สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมาสาธิตวิธีการทำเมนูเนื้อผัดพริกหวานนะครับเป็นเมนูที่ ใครที่ชอบทานเนื้อเนี่ยรับรองว่าต้องลองดูนะแล้วก็มีความหวานของพริกด้วย วัตถุดิบมีไม่มากนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ ส่วนผสมของเนื้อผัดพริกหวานนะครับเนื้อสันในครับหั่นชิ้นพอดีคำนะครับ พริกหวานหรือพริกหยวกนะครับที่จะมี3สีใช้ทั้ง3สีเลย หัวหอมซอยครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทย น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันงานิดนึงครับ พร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชม นะฮะ วอร์มกระทะให้ร้อนนิดนึงใส่น้ำมันลงไปครับ นะฮะ กลิ้งน้ำมันหน่อยให้ทั่วๆ ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนมากเนี่ยนะครับใส่ สามเกลอไปเลย รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะฮะเพื่อความหอม เอาแค่ให้พอเหลืองๆนะฮะเหลืองแบบเริ่มจะเหลืองเท่านั้นเอง ไม่ต้องให้เกรียมนะฮะ ตามไปด้วยเนื้อครับ ลงไปคั่วเลย หัวหอมนิดหน่อยนะฮะถ้าชอบแบบ ให้มันหวานลงไปในเนื้อเลยหรือถ้าเกิดชอบทานหัวหอมแบบกรอบๆก็ใส่ทีหลังก็ได้นะฮะ ทีนี้เนี่ยเราจะผัดให้เนื้อเกรียมนิดนึง นะฮะให้มันมีเป็นแบบ ติดขอบแบบเกรียมๆนิดนึงนะฮะอันนี้จะหอม ตอนนี้ก็จะมีเริ่มมีน้ำจากเนื้อออกมานิดนึงครับ วันนี้ใช้เป็น เนื้อสันในนะครับ แล้วก็ หั่นชิ้นเล็กหน่อยจะได้ไม่เหนียวนะฮะแต่ที่จริงถ้าเกิดทางบ้านใช้เนื้อที่ดีเนี่ยคือยังไงมันก็นุ่มอยู่แล้วนะฮะ ส่วนสำหรับใครที่เจอปัญหาว่าเนื้อสาบหรือเปล่าก็ใช้สูตรนี้ได้เพราะเราจะมีพวกน้ำมันงาเข้ามานะฮะเพื่อให้กลบกลิ่นของเนื้อครับ เพิ่มเป็นไฟแรงได้เลยนะฮะ แรงจัดได้เลย ใส่น้ำมันหอยนะฮะ ซีอิ๊วขาวครับ นี่จะเป็นซีอิ๊วดำเอาสีนิดเดียวนะฮะ ซอสปรุงรส สีเริ่มมาแล้วครับแล้วตอนนี้เนี่ยสุกไปประมาณ 70-80% ละ ลองดูสีนะฮะว่าทางบ้านชอบสีแบบจืดๆก็ไม่ต้องใส่ ชอบสีเข้มๆก็ใส่เยอะอีกก็ได้ ตามไปด้วยน้ำมันงาครับ และก็พริกสามสี ชิมรสชาติอีกสักทีหนึ่งนะฮะว่าเป็นรสชาติแบบที่ทางบ้านชอบหรือยังอาจจะบางคนอาจจะติดหวานติดเค็ม มันนั้นโอเคครับ เดี๋ยวเราไป จัดจานกันเลยครับท่านผู้ชมไป เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นะ เนื้อเนี่ยเราจะไปหมักก่อนก็ได้นะฮะก็เหมือนเดิมเลยตามวัตถุดิบที่ให้ไปนะฮะแต่ว่าคลุกกันกับเนื้อแล้วก็พักไว้ในตู้เย็นนะ ชอบนุ่มมากก็ค้างคืนไปเลยถ้ารีบก็สักครึ่งชั่วโมงถึง2ชั่วโมงก็ได้นะครับ ถ้าเกิดทางบ้านอยากให้มันมีความหอมความอร่อยเพิ่มมากขึ้นนะฮะตามแล้วแต่สไตล์เนี่ยก็อย่างผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะเอาไปตอนแต่งจานนะก็อาจจะแบบโรยด้วยต้นหอมนิดนึงนะฮะหรือว่ากระเทียมเจียวอีกสักหน่อยก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ทางบ้านจะ ถนัดแบบไหนนะฮะก็สามารถทำได้เลยส่วนวันนี้เนี่ยวิธีทำก็เป็นแบบง่ายๆนะฮะวัตถุดิบไม่มากไม่ยุ่งยากสามารถ เข้าไปติดตามชมได้เหมือนเดิมนะครับที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ